พระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจนฺโท วัดบรมนิวาสราชวรวิหาร ท่านเจ้าคุณใหญ่แห่งวงธรรมยุต ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญ ในการจัดการศึกษาพระศาสนาพุทธในรูปแบบใหม่ ทั้งในฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส อีกทั้งยังเป็นผู้สอนธรรมะให้แก่พระเถระองค์สำคัญในธรรมยุตกนิกายหลายรูป รวมถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งพระกรรมฐานสายวัดป่า นอกจากนั้น ท่านยังได้เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม และอีกหลายท่านอีกด้วย ธรรมะที่ท่านเทศนานี้นั้น แม้จะผ่านมาเป็นเวลาเกือบ100 ปีแล้วก็ตาม แต่ก็มีความละเอียดลึกซึ้ง สมควรที่พวกเราเหล่าพุทธศาสนิกชน พึงศึกษาให้เข้าใจ เพื่อน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมต่อไป ธรรมเทศนานี้รวบรวมและเรียบเรียงจัดทำเป็นสื่อธรรมะโดย พระครูสังฆวิสุทธิ์ พระธรรมทโรครูบาแจ๋ว เจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกวัฒนารามคำชะอีมุกดาหาร ประธานมูลนิธิหลวงปู่จามมหาปุญโญ บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดย พันตำรวจเอกญาณพลยั่งยืน ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ112 ปีชาตกาลของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ พระรัตนคุณบรรยาย พุทธศักราช 2464 พระพุทธคุณบรรยาย อิติปิโสภควา อรหัง พระอรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส คือไกลจากโลภะโทสะโมหะ ตัวโลภะโทสะโมหะนี้ เป็นกิเลโส เป็นโคน เป็นราก เป็นเง่าของกิเลส กิเลสที่เกิดขึ้น จะหยาบหรือละเอียดก็ตาม เป็นกิ่งก้านสาขามาแต่โลภะโทสะโมหะทั้งสิ้น ธรรมะทั้งหลายที่ทรงบรรยายไว้เป็นอเนกประการนั้น เพราะจริตของบุคคลต่างกัน เรื่องนั้นต้องกันกับบุคคลชนิดนี้ เรื่องนี้ต้องกันกับบุคคลชนิดนี้ เมื่อต้องกับอารมณ์ของตนของตนแล้ว การฟังจึงถือเอาเนื้อความได้ เพราะเหตุนี้จึงต้องแสดงไว้โดยมาก ส่วนพระองค์ที่ได้พระคุณนามว่าอรหังนั้น เพราะพระองค์เป็นผู้ปราบกิเลสเหล่านี้สิ้นเชิงแล้ว คือปราบโลภะโทสะโมหะอย่างหยาบด้วยศีล มีเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติอสัตธรรมสมาจาร กล่าวมุสาเป็นต้น ปราบโลภะโทสะโมหะอย่างกลางด้วยสมาธิ คือกามฉันท์ ความใคร่ความพอใจในกามารมณ์หนึ่ง พยาบาทคือความประทุษร้าย อาฆาตจองเวรหนึ่ง ถีนมิทะ คือความง่วงงุนหนึ่ง อุทธัจจะกุกุจจะ คือความฟุ้งซ่านหนึ่ง วิจิกิจฉาคือความไม่แน่ใจหนึ่ง ปราบโลภะโทสะโมหะอย่างละเอียดด้วยปัญญา คือความรอบรู้ในสังขารโลกและสังขารธรรม ส่วนสังขารโลกนั้นได้แก่ มือเท้าตัวตน หัวขา หรือต้นไม้ใบหญ้าเหล่านี้เป็นต้น เป็นสังขารโลก มีมาแต่ครั้งปู่ย่าตาทวดของเรา เมื่อเราเรียนรู้ในสิ่งเหล่านั้นเป็นสังขารโลก แต่ก็ยังไม่พอ ยังต้องเข้าโรงเรียนเล่าเรียนความรู้ทั้งหลายทั้งปวง มีหนังสือเลขผานาทีเหล่านี้อีก ครั้นรู้ในสิ่งเหล่านี้จบแล้ว ก็กลายเป็นวิชาของตัวทีเดียว ที่จริงก็ไม่ใช่วิชาของตัว ไปเรียนเขามา ครั้นเข้าใจชำนิชำนาญแล้ว ก็เลยถือว่าตัวเป็นคนเฉลียวฉลาดมีสติปัญญาดีมีความรู้ดี ถือเอาเป็นของของตนหมดทีเดียว ทีนี้มีความเบื่อหน่ายในโลกมาเรียนธรรม มาติดสังขารธรรมอีก คือท่านสอนให้รู้ขันธ์ห้าว่านี่เป็นรูปเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี่เป็นธาตุหก คือนี่เป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมเป็นอากาศเป็นวิญญาณ นี่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เหล่านี้มาติดเสียอีกแล้วถือเอาเป็นขันธ์ห้าจริง ธาตุหกจริง อนิจจังทุกขังอนัตตาจริง ทีนี้ถอนไม่ออกอีก ก็เลยยึดมั่นถือมั่นอยู่อย่างนั้นเอง เมื่อมีปัญญาคาใจเกิดขึ้นแล้ว จึงเห็นวิสังขาร คือตัวธรรมดานี่เอง ส่วนโลภะนั้นให้แบ่งออกอย่างนี้คือความอยากสิ่งใดเกิดขึ้นให้พิจารณาเสียก่อนว่า สิ่งที่เราอยากได้นี้ จะมาแต่งความสุขหรือความทุกข์ให้แก่เรา ถ้าสิ่งที่เราอยากได้นี้จะนำมาซึ่งโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสแล้ว ความยากสิ่งนั้นก็เป็นตัวโลภะ ถ้าเราอยากบริโภคเช่นอาหารหรือผ้านุ่งห่ม เรามีเงินก็ไปซื้อเขามา บริโภคนุ่งห่มตามความปรารถนา หรือเราอยากมีศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติ หรืออยากจะบำเพ็ญทานการกุศลอย่างใดก็ตาม อย่างนี้ไม่เป็นโลภะ ถ้าอยากอะไรก็กลัวเป็นโลภะไปเสียหมดก็ใช้ไม่ได้ ต้องรู้ว่าอยากอย่างหนึ่งมีโทษอย่างหนึ่งมีคุณดังนี้ ส่วนโทสะนั้น ไม่มีคุณอย่างใด มีแต่โทษฝ่ายเดียว ได้แต่ต้องรู้ว่าโทสะเป็นสังขารเป็นของปรุงได้แต่งได้ ถ้าเราจะต้องการใช้ก็ต้องรู้สึกก่อนดังนี้แล้วจึงเอามาใช้ ทีนี้เมื่อเราจะต้องการใช้ก็ปรุงแต่งขึ้น จะทำท่าทางดุด่าอย่างไรก็ได้ทั้งนั้น เพราะมนุษย์นั้นจะทรมานด้วยความเยือกเย็นไปหมดก็ไม่ได้ จึงต้องใช้อย่างนี้ ส่วนโมหะนั้น เป็นของละเอียดมากจนมองไม่เห็น ดังเช่นโลภะโทสะ จะเกิดก็เกิดขึ้นจากโมหะนี้เอง ตัวโมหะนี้ซ่อนตัวอยู่ประหนึ่งว่าไฟที่อยู่ในเหล็ก ถ้าไม่มีเครื่องกระทบไฟก็ไม่ออกมาให้ผู้อื่นเห็นได้ฉันใด ส่วนตัวโมหะนี้เป็นอนุสัย นอนนิ่งอยู่ในสันดาน เพราะสังขารโลกและสังขารธรรมเข้าไปทับอยู่ หนักเข้า หนักเข้า ก็เลยเข้าไปดอง เกิดธาตุบูดธาตุเบี้ยวเกิดธาตุเมาขึ้น พระองค์ทรงปราบอนุสัยซึ่งนอนอยู่ด้วยทรงเห็นปฏิจจสมุปบาทแจ้งชัด คืออวิชชาดับกลับเป็นวิชาขึ้นดังนี้ สังขารทั้งหลายจึงดับหมด เมื่อสังขารดับเป็นวิสังขารแล้ว สิ่งเหล่านั้นจึงดับหมด เมื่อเราจะถึงพระคุณนามในบทว่าอรหัง ก็จงพยายามให้รู้ปริยัติธรรม และปฏิบัติธรรมปฏิเวทธรรมนี้ให้แจ้งชัด คือรู้ในปริยัติธรรมนั้น ได้แก่รู้ศีลเป็นอย่างนั้น สมาธิเป็นอย่างนั้นปัญญาเป็นอย่างนั้น ดังนี้เรียกว่ารู้ปริยัติ ส่วนปฏิบัติธรรมนั้น ได้แก่ความที่รู้ปริยัติแล้ว ได้ประพฤติปฏิบัติตาม ส่วนปฏิเวทธรรมนั้นได้แก่ รู้ผลที่ตนปฏิบัติมาแล้ว คือรู้สึกคุณในตนอย่างนี้อย่างนี้ มรรคผลมีในตนเพียงชั้นนี้ชั้นนี้ รู้ดังนี้เรียกว่าปฏิเวทธรรม สัมมาสัมพุทโธ ในวาระก่อน ได้แสดงพระพุทธคุณในบทว่าอรหัง พระองค์เป็นผู้ไกลจากกิเลสคือโลภะโทสะโมหะ เมื่อพระองค์เป็นผู้ไกลดังนี้จึงเป็นผู้ควรเคารพ และควรรับซึ่งความเคารพของสัตว์ทั้งหลาย ในวาระนี้จักได้พรรณนาพระคุณนามในบทว่า สัมมาสัมพุทโธ คือพระองค์เป็นผู้ควรต่อไป ด้วยพระองค์เป็นผู้ตรัสรู้ของจริง ในอริยสัจธรรมทั้งสี่ โดยไม่มีผู้ใดเป็นอาจารย์สั่งสอน ทรงรู้แจ้งแทงตลอดโดยลำพังพระองค์ พระองค์จึงเป็นผู้เคารพและควรรับซึ่งความเคารพ และควรบัญญัติสิกขาบทน้อยใหญ่ เมื่อพุทธบริษัททั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตามในสิกขาบทที่ได้ทรงบัญญัติไว้ ก็ได้รับผลคือความสุขกายสุขใจแห่งตนแห่งตนดังนี้ จึงได้ทรงพระคุณนามว่าสัมมาสัมพุทโธ แต่เดิมพระองค์ก็ต้องมีอาจารย์สั่งสอนเหมือนกัน แต่อาจารย์ที่สั่งสอนนั้นทรงเล่าเรียนจบแล้วก็ได้เพียงฌานสมาบัติ ก็สำเร็จเพียงโลกิยธรรมเท่านั้น หาสำเร็จโลกุตตรธรรมไม่ เพราะเหตุนั้น พระองค์จึงได้ทรงตรวจตรองด้วยวิปัสสนาญาณ พิจารณาในอริยสัจทั้งสี่ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เหมือนอริยสัจในเขมสรณคม ก็เป็นอันเดียวกัน แต่ได้เนื้อความแคบ จึงจักอธิบายอริยสัจในพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร มีเนื้อความได้กว้างขวางดังนี้คือ อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชาติ ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขัง ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวะทุกขโทมนัสสะ อุปายาสาปิทุกขา ความโศก ความร่ำไร ความเหือดแห้งอัดอั้นตันใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความเกลียดกัน ชังกัน ต้องอยู่ด้วยกัน ก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความรักกัน ชอบกัน ต้องพลัดพรากจากกัน ก็เป็นทุกข์ ยัมปิจฉัง นรภติ ตัมปิทุกขัง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมหวังก็เป็นทุกข์ สังขิตเตนะ ปัญจุปาทา นักขันธาทุกขา ความที่มีอุปาทาน ยึดถือขันธ์เป็นตน ตนเป็นขันธ์ก็เป็นทุกข์ เมื่อเห็นขันธ์เป็นทุกข์เช่นนี้ จึงปรารถนาที่จะดับทุกข์ ความปรารถนานั่นเองเป็นตัวสมุทัย คือ ตัณหา ความปรารถนาในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ กามตัณหา คือ ส่วนที่พอใจ ก็มีความใคร่ ความปรารถนาในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ดังนี้แหละ เป็นตัวกามตัณหา ภวตัณหาคือส่วนที่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ก็อยากจะให้คงอยู่ดังนี้เป็นภวตัณหา วิภวตัณหา คือส่วนรูปเสียงกลิ่นรสที่มีอยู่แล้ว แต่เป็นสิ่งที่ไม่พอใจ ก็อยากจะให้หมดไปเสียไม่ให้คงอยู่เป็น วิภวตัณหา เมื่อมีความปรารถนาดังนี้จึงเป็นสมุทัย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อมีเหตุให้เกิดทุกข์นี้มีอยู่ ผลคือตัวทุกข์ก็ต้องมีอยู่เหมือนกัน เพราะเหตุผลอยู่ด้วยกันเป็นอันเดียว ตัณหาสามนี้ เป็นสังขตธรรม เมื่อดับความปรารถนาที่เป็นสังขตธรรมนี้เสีย จึงเป็นอสังขตธรรม ดังนี้เป็นนิโรธคือความดับทุกข์ ความดับทุกข์ที่จะมีขึ้นนี้ก็ต้องอาศัยอัตถังคิกมรรค จึงจะถึงความดับทุกข์ได้ คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวนี้ดับทุกข์ได้ในชั้นสวรรค์ เมื่อวาจาชอบการงานของกายชอบ การเลี้ยงชีวิตก็ต้องชอบอยู่เอง สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธินี้ ดับทุกข์ได้ถึงขั้นพรหม เมื่อมีความพยายามชอบ ก็ต้องมีสติชอบ เมื่อมีสติรู้รอบอยู่ก็เป็นสมาธิอยู่เอง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปนี้ ดับทุกข์ได้ถึงชั้นอมตะธรรม เพราะเป็นพื้นมาจากสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวนี้เอง จึงมีความเห็นชอบและดำริชอบ เมื่อมีความรู้แจ้งดังนี้แล้วไม่ต้องถามผู้อื่นเชื่อตนของตนได้ทีเดียว ได้แสดงพระพุทธคุณ คือความตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอริยสัจไว้ชั้นหนึ่งเพียงนี้ ให้พุทธบริษัทจึงเข้าใจเนื้อความที่ตื้นๆดังนี้เสียก่อน เมื่อเข้าใจดังนี้ไว้ชั้นหนึ่งแล้ว จึงจักได้อธิบายเนื้อความที่ลึกซึ้งต่อไป เมื่อพุทธบริษัทได้ตรวจตรองดังนี้แล้ว จงประพฤติปฏิบัติตาม ก็จะมีแต่ความวุฒิเจริญงอกงามในศาสนธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกสัมภราตรีกาล โดยนัยยะ ดังวิสัชนามาด้วยประการฉนี้ สัมมาสัมพุทโธ ตอนที่สอง ในวันพระก่อนได้แสดงสัมมาสัมพุทโธ พระองค์เป็นผู้ตรัสรู้ของจริงคืออริยสัจธรรม ทั้งสี่ แต่ที่ได้แสดงแล้วนั้น แก้ในอริยสัจชั้นนอกคือทุกข์ หมายชาติชรามรณะเป็นทุกข์ สมุทัยแก้ในตัณหาสามคือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ความดับตัณหาเป็นนิโรธ การที่รู้ว่าชาติชรามรณะเป็นทุกข์ ตัณหาเป็นสมุทัย ความดับตัณหาเป็นนิโรธ ดังนี้เป็นมรรค เป็นตัวสัมมาทิฏฐิ แล้วอธิบายในตัณหาสามคือกามตัณหา ความใคร่ ความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ ที่มีอยู่เป็นกามตัณหา และส่วนที่ชอบใจก็จะให้คงอยู่เป็นภวตัณหา ส่วนที่มีอยู่แล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่พอใจก็อยากจะให้หมดไปสูญไป เป็นวิภวตัณหา นี่เป็นอริยสัจชั้นนอก เมื่อรู้ดังนี้ ก็เรียกว่ารู้อริยสัจเหมือนกัน แต่ยังเป็นสายของสมุทัยอยู่ พระองค์เป็นผู้ประกอบด้วยพระปรีชาญาณและ พระสัพพัญญุตญาณและทศพลญาณ จึงทรงเห็นว่าการที่รู้ที่เห็นดังนี้ ก็ยังไม่ถึงทันแห่งโลกุตตรธรรมได้ จึงทรงพิจารณาในอริยสัจชั้นในให้ลึกซึ้งต่อไปอีกดังนี้คือ ชาติ ความเกิดที่มีในตนนี้ ตั้งแต่จุติปฏิสนธิอยู่ในครรภ์มารดา และเมื่อคลอดออกมาแล้วจนเติบโตขึ้น เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ตราบใดก็เป็นชาติความเกิดเรื่อยมา จนหมดลมหายใจ การที่ต้องบริโภคอาหารหรือบำรุงร่างกายอยู่เสมอนั้น แสดงเหตุแห่งความเกิดอยู่เสมอ จึงต้องบำรุงต้องมีอาหารสี่อย่างอยู่เสมอ เช่น กวริงการาหารคือ อาหารที่เป็นคำคำนั้น เป็นส่วนบำรุงรูปธรรม ส่วนนามธรรมก็บำรุงอยู่ด้วย วิญญาณาหาร มโนสัจเจตนาหาร ผัสสาหารเหล่านี้ต้องมีอยู่เสมอ อย่างนี้แหละเป็นเครื่องหมายแสดงอาการของชาติความเกิดซึ่งมีอยู่เสมอเสมอ ส่วนชราความแก่นั้น ก็มีอยู่เสมอเหมือนกัน ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาก็แก่เรื่อยมาทุกวันทุกวัน จนถึงคลอดออกมา จนนั่งได้คลานได้เดินได้ดังนี้คือ ความเปลี่ยนไปแปลงไปของอวัยวะนั่นเอง มันแก่เข้า จึงเปลี่ยนไปได้เช่นนี้ แต่โลกเขานิยมกันว่า โตเร็วเจริญเร็วเขาไม่ว่าแก่ ที่จริงมันแก่มาเสียแล้ว ส่วนมรณะ คือความตายนั้น ก็ตายอยู่เสมอตั้งแต่ปฏิสนธิเหมือนกัน ตลอดมาจนเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นแก่ก็ตายเรื่อยมาแล้วเหมือนกัน คืออาการที่หมดไปสูญไป เช่นกับคลอดออกมาแล้ว เรื่องที่ตั้งต้นปฏิสนธิขึ้นแล้ว ก็ตั้งหน้าจุติตายเป็นหนุ่มขึ้น อาการของเด็กก็ตายไป มาเป็นแก่ขึ้นอาการของหนุ่มก็ตายไป การที่หมดไปเช่นนี้เป็นอาการของตายอยู่เสมอ เป็นตัวปัจจุบันธรรม ไม่ใช่คลอดจากครรภ์มารดาเรียกว่าเกิด ผมงอกฟันหักเรียกว่าแก่ ตายหมดลมเรียกว่าตายไม่ใช่เช่นนั้น ส่วนเกิดอย่างนั้นเป็นอดีตล่วงมาแล้ว แก่ตายเป็นอนาคตยังไม่มาถึง ตัวของเราไม่มีอะไรอยู่เฉยๆเพราะเหตุนี้ จึงมีความใคร่ความพอใจในกามารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ ที่เป็นอิทธารมณ์ จะให้ตั้งอยู่ ส่วนที่เป็นอนิฏฐารมณ์ จะให้อันตรธานไป ดังนี้ชื่อว่าตัณหาเป็นตัวภพ เมื่อเห็นปัจจุบันธรรมแล้ว ตัวภพอันนี้จึงดับ เมื่อภพดับแล้วกามตัณหาและวิภวตัณหาจึงต้องดับหมดอยู่ไม่ได้ ความเห็นดังนี้เป็นนิโรธ คือดับสมุทัย เมื่อรู้ว่าชาติชรามรณะที่เป็นปัจจุบันนี้เป็นตัวทุกข์ ความที่ไม่รู้จักหน้าตาของชาติชรามรณะที่เป็นปัจจุบันนี้เป็นสมุทัย ก่อให้เกิดทุกข์ การที่มารู้จักชาติชรามรณะที่เป็นปัจจุบันนี้เป็นนิโรธ คือความดับทุกข์ ปัญญาที่มาพิจารณาจนรู้ว่าชาติชรามรณะ ซึ่งเป็นตัวปัจจุบันนี้เป็นตัวทุกข์ ความที่ไม่รู้ตัวเป็นสมุทัย ความรู้ตัวเป็นนิโรธ เมื่อมีความรู้ขึ้น ความที่ไม่รู้นั้นก็ดับไปเช่นนี้เป็นองค์มรรค ตัวที่รู้ที่เห็นนี้แหละเป็นสัมมาทิฏฐิ ความเห็นวันนี้เป็นอริยสัจชั้นใน เป็นทางที่ใกล้กับพระนิพพาน ยากที่บุคคลจะพึงเห็น นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ไม่มีผู้ใดจะมองเห็นได้ เพราะเป็นของละเอียดลึกซึ้งยิ่งนัก ส่วนผู้ที่รับมาเทศนาต่อๆมา ก็ได้ตรวจตรองจนเห็นความจริง คือมีพยานในตัวอยู่ ดังนี้จึงยืนยันได้ แม้จะมีผู้คัดค้านอย่างไร ก็มีพยานยืนยันอยู่ดังนี้ และยังมีคำถามว่าการที่รู้เห็นดังนี้จะมีประโยชน์อย่างไรแก่ตนบ้าง ต้องตอบได้ว่ามีประโยชน์มาก เป็นอเนกประการ ไม่มีประโยชน์สำหรับผู้ที่ไม่รู้ เมื่อรู้ว่าตนเป็นคนเกิดอยู่เสมอแล้ว จะต้องกลัวอะไรกับความคิด รู้ว่าตัวเป็นตาแก่ยายแก่อยู่เสมอแล้ว ก็จะต้องกลัวอะไรกับแก่ รู้ตัวว่าเป็นคนตายอยู่เสมอแล้ว ก็จะต้องกลัวอะไรกับความตาย กลัวเกิดก็เกิด กลัวแก่ก็แก่ กลัวตายก็ตาย แล้วจะมานั่งกลัวทำไม อยู่เฉยๆไม่ดีกว่าหรือ เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว แม้อารมณ์อันใดมากระทบถูกต้องก็สบาย ไม่ต้องมีความเดือดร้อน หรือไม่ต้องทะเยอทะยานต่ออารมณ์นั้น การที่เห็นอริยสัจเช่นนี้ แม้จะเห็นอะไรก็เป็นอริยสัจเต็มโลก จึงนับว่ามีประโยชน์แก่ตนมาก เมื่อพุทธบริษัทได้ฟังในอริยสัจดังนี้ จงอุตส่าห์มนสิการ ตรวจตรองให้ได้ถ้อยได้ความ และประพฤติปฏิบัติตามดังพรรณนามาด้วยประการละชนี้สื่อธรรมะ พระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโทนี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิต เพื่อน้อมบูชาคุณ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่จามมหาปุญโญ โดยคุณแม่ประภัยศรีทองภูสวรรค์ เพื่ออุทิศบุญกุศลนี้แด่คุณตาเก๋งโจแซ่ซิม และคุณยายจ้อยอิ่มรัตนะสื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามทำเพื่อการค้า